แล้วก็อย่าลืมครับข้างหลังนะครับ ตัวนี้จำเป็นเพราะว่า default มันจะเป็น all config ก็คือถ้าเราใส่ค่านี้มันก็จะ
อือหือ
ความยาว 300 ทั้งหมดทุกชิ้นงานนะแต่ว่าเราอยากได้แค่ชิ้นงานเดียวก็ใช้เป็น
ค่ะ อ่าฮะ
this config ครับ
ค่ะ
กดโอเคเข้าไป นะครับ review เราก็แค่เราก็จะได้เหมือน2ระยะ2ขนาดใน part เดียวแล้ว
อือหือ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะแน่นอนนะคะ เช่นเคยอยู่กับเรียวฮิวรี่ค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอต้อนรับพี่บอมด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับบอมอิทธิวัฒน์ครับ
เป็นไงบ้างคะห่างหายกันไปนานเลย
ครับไม่เจอกันเกือบปีแล้วครับ
โอ้โหทำไมถึงไม่ค่อยเจอกันนะคะ
<laughs> น่าจะติดงานครับข้างบนงานเยอะ
จริงๆคืออยากมาแหละเนาะแต่ว่า
แต่อยากมาจริง
มันไม่ค่อยได้มีโอกาส
ใช่ใช่
แต่หลังจากนี้เราอาจจะได้เจอกับพี่บอมบ่อยๆแล้วนะคะ
ครับ
โอเควันนี้ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยวันนี้พี่บอมจะมีหัวข้ออะไรดีๆมาฝากกับแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
ครับวันนี้ก็พบกับหัวข้อ SolidWorks เช่นเดิมนะครับก็คือการแก้ไขชิ้นงานแล้วก็ทำ
อือหือ
Configuration เพื่อให้แบบงานง่ายขึ้นนะครับ
โอเคค่ะแต่ก่อนที่เรานะจะแบบไปดูเทคนิคดีๆจากพี่บอมในวันนี้นะคะเราต้องอดใจรอกันสักครู่ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
เฮ้ย ได้ยินว่าล้ำมานานแล้วเหรอวะ เอาแน่นอน จัดเลยปะล่ะ ก็เอาดิ ลุย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะอย่างที่พี่บอมได้บอกไปวันนี้แน่นอนว่าเราจะมีเทคนิคดีๆที่จะทำให้คุณสามารถทำงานใช้งาน SolidWorks ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นมาฝากทุกคนแน่นอนนะคะจะเป็นยังไงนะคะต้องยกหน้าที่ตรงนี้ให้พี่บอมเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวมาดูที่จอผมแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
ก็วันนี้นะครับหัวข้อคือการแก้ไขชิ้นงานแล้วก็การทำ Configuration นะครับ
อือหือ
มาดูหน้าจอผมก็คืองานนะครับผมทำเป็น part เครื่องกลง่ายๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ปกตินะครับการแก้ไขชิ้นงานของเรานะครับ เราสามารถ คลิกที่สเก็ตแล้วก็เปลี่ยนแปลง dimension ได้เลย
อืม
นะครับแต่ว่าตัว SolidWorks อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่า user คลิกแล้วสเก็ตไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
dimension ไม่ขึ้นลองตรวจสอบที่คำสั่ง instance 3D ได้เลยนะครับตัวนี้
อือหือ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนว่าให้ดับเบิลคลิกแก้ไขชิ้นงานได้เลย
อืม
ทีนี้นะครับผมอยากจะลองแก้ไขชิ้นงานน็อตตัวนี้ดูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งความยาวเดิมก็อาจจะเป็น150มิล
อือหือ
ทีนี้ผมอยากลองเปลี่ยนเป็น300มิลนะครับแต่ทีนี้เวลาผมแก้ไขผมอยากให้มันมีแบบ
ค่ะ
เหมือนเก็บชิ้นงาน part เดิมไว้ด้วย
อ่า
อะไรเงี้ยนะครับ Dimension เดิมยังคงอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถทำ config ได้
อือหือ
นะครับแต่ก่อนอื่นการแก้ไขนิดนึงครับหลายคนคือเวลาแก้ไข dimension หรือว่าลบไปแล้ว
อืม
part หรือว่างานมันเสียหรือมันหายนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ผมก็แนะนำว่ามันจะมี คำสั่งหนึ่งชื่อว่า dynamic reference ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เราสามารถเปิดปิดคำสั่งได้โดยการคลิกขวาที่ part ตัวนี้
อือหือ
นะครับแล้วก็เปิดคำสั่งนี้ได้เลย
ค่ะ
นะครับข้อดีของมันคือเวลาเราเอาเมาส์มาชี้นะครับ
อืม
เขาจะโชว์เป็นลูกศรเหมือน บอกว่าชิ้นงานตัวนี้อะไรเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ
อ่าค่ะ
ข้อดีคือเราจะรู้ว่าเวลาเราลบตัวนี้ไปนะครับอันไหนที่เกี่ยวข้องมันก็จะหายไปหมดเลย
อือหือ อืมโอเค
ก็ประมาณนี้เราก็ค่อยมาแก้ไขพวก relation อะไรทีหลังได้
ค่ะ
นะครับทีนี้นะครับวิธีเปลี่ยนจริงๆก็ถ้ามันเปลี่ยนแล้วไม่มีแบบ reference เดิมเราก็สามารถ double click ที่ dimension ได้นะครับ
ค่ะ
จะใส่เป็น300อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใส่ได้เลย นะครับ
อืม
ความยาวขึ้น
โอเค
แต่ทีนี้ผมบอกว่าผมอยากเปลี่ยนแล้วก็ให้ dimension เก่ามันอยู่
อ่าฮะ
นะครับเปลี่ยนเหมือนเดิมดีกว่า
ค่ะ
ก็คือ วิธีนี้เขาเรียกว่าการทำ configuration ใน SolidWorks นะครับ
อืมค่ะ
ให้เรามาที่แท็บ configuration ครับแท็บที่ 2นะครับจากนั้นสร้าง
ค่ะ
config นะครับเดิมเขาจะมี default แล้วเราก็ add configuration ขึ้นมาใหม่
อือหือ
นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเข้าไปนะครับ L 300ก็คือความยาว300มิลนั่นเอง
ค่ะ
นะครับกดโอเคไป ทีนี้ config มันก็จะ active อยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความยาวมันก็ยังไม่เปลี่ยนนะก็ยังเหมือนเดิม
อือหือ
เราแค่ active ตรงนี้แล้วก็กลับมาเปลี่ยน dimension ครับ
อืม
เปลี่ยนเป็น 300แล้วก็อย่าลืมครับข้างหลังนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จำเป็นเพราะว่า default มันจะเป็น all config ก็คือถ้าเราใส่ค่านี้มันก็จะ
อือหือ
ความยาว300ทั้งหมดทุกชิ้นงาน
ค่ะอ่าฮะ
แต่ว่าเราอยากได้แค่ชิ้นงานเดียวก็ใช้เป็น this config ครับ
ค่ะ
กดโอเคเข้าไป นะครับ review เราก็จะได้เหมือน2ระยะ2ขนาดใน part เดียวแล้ว
อือหือ ค่ะ
ถ้าอยากจะกลับไปโมเดลเดิมนะครับก็แค่มาที่
อืม
config แล้วก็ double click
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับน้องเปียว
ค่ะ โอเค ก็เรียกว่าเป็นทริคแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่สามารถนำไปปรับใช้ค่ะ และจะทำให้คุณนะคะ สามารถทำงานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิคดีของเราค่ะ ที่เราได้นำมาฝากกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆนะคะ เทคนิคดีๆแบบนี้จากทางช่อง AppliCAD ของเราค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ